เพิ่มเผือกกวนค่ะ เดี๋ยวขนมของเราจะมีไส้เผือกกวนเพิ่มอีกหนึ่งไส้นะคะ ตอนนี้ก็กวนมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วละมั้งเนี่ย มันก็ยัง ไม่แห้งมากอ่ะ ก็ต้องกวนต่อไปเนาะ ส่วนผสมของแป้งเซาปิ่งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ นะคะ360 กรัม น้ำตาล60 กรัม เกลือ2ช้อนชา แล้วก็ยีสต์2ช้อนชา นี่ก็มันบดด้วย มันบด200 กรัม น้ำ สะอาด200 กรัม เมื่อกี้บอกเกลือไปเท่าไหร่ เกลือครึ่งช้อนชานะ แก้นะ แก้ โอเค แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็มานวด นวด นวด โอเค นวดจนเป็นก้อนกลมแล้วนะคะ ไม่ติดมือ ไม่ติดกระมัง ทีนี้เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ 30 นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการห่อไส้ มาดูกันต่อ ค่ะ <laughs> แมวผู้พยายามอยากจะ กินแป้งของเรา ขั้นตอนต่อมานะคะ ใส่ไส้แล้ว อันนี้ไส้เผือก
ต่อมานะคะเอามาอีกสองลูก
แผ่แป้งเสร็จแล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมแล้วก็ตบให้แบนๆ โอ้ ได้ผู้ชำนาญการนะคะ มาช่วย
เอามาอีกสองลูก
ในการ ทำนะคะวันนี้ ลงกระทะแล้ว มีถั่วแดงกับเผือกนะคะวันนี้ รอชิมกันค่ะ ชมหน้าผู้ชำนาญการนะคะ ในการ ปั้นขนมของเราในวันนี้ <laughs> รวดเร็วแบบมืออาชีพ ชุบชับชุบชับ นี่ถ้าดิฉันต้องทำเองก็คงอีกนานมาก
นี่ ดูสมัครเล่นปั้นก็นี่อันนี้สมัครเล่นปั้น
นั่นแหละฝีมือกิ๊กเอง <laughs> ส่วนคนนี้ก็มือทอดแป้ง โอ้ยวันนี้ผู้ช่วยฉันเยอะจริงๆเลย น่ากินจังเลย
มันทำให้ใคร
เป็นไง เป็นไง รู้แล้วใช่ไหมมันคือ เซาปิงนั่นเอง ทอดเสร็จแล้ว น่ากินเวอร์ อันนี้ไส้ถั่วแดงนะคะ เห็นไส้ถั่วแดงแล้ว เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหม ทำไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ สำเร็จ อร่อยด้วย